สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะรายการสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบิร์สสุขุสุนสคนนะคือวันนี้เขามาตามต่อเนาะกับเรื่องที่อ่าดีเจฝ่าม่อหรือว่าดีเจเจมนั่นเองเนาะซึ่งคลิปก็ได้เอาลงคือก่อนนั่นเนาะวันะนี้ก็มาอัปเดตกับอันคนที่จับโตแล้วลไปบ้าแม่นไผ่หน้าตาเป็นจังใจเนาะ เราซื้อพันโทพมพักหัวหน้าปอกสอเมืองต้นเพิ่งนะเป็นคนที่สร้างจับเท่าเจมฝาหมอ้อที่เราออกมาเว้าเรื่องหนทางที่เป้เพยนะพอพวกนี้บอกว่าเป็นการสร้างความปั้นป้วน,นให้กับประเทศชาติและสร้างความบอสงบให้กับสังคมนะเป็นฮอดพันโทได้นี่เราเชเฮ็ดคือเกาหลีเหนือบอกเนาะ ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้นะโปโยอ่อแห้งเป็นตาสะอ่อนเนาะยศแย่อลละละนะคือเจ้ามียศไง่ปะนนั่นนะนะเจ้าเป็นตำรวจยศไง่ปะนั่นนะนะคือเป็นอย่างเจ้าจึงโบไปช่วยติดตามเรื่องอันคดีนรถชนนี่ยนะนะคดีนเฟอร์ราดี่เนี่ยรถรูดนคนไทยนะต่ำคนไทยเป็นอย่างคือโบอไปช่วยเรื่องพวกนั้นเป็นอย่างคือโบอไปเบิ้งเรื่องพวกนั้นแนวมันจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศนะ อันควรที่ออกมาเบ้าเรื่องถนนหนทาง่าสุ้ไปวุ่นวายหลายป้ายให้เขาเว้านเบ้าพวกเขาได้ครับความเด็ดด้นแท้ได้ครับความเด็ดห้อนอีลีเขาจึงออกมาเว้าประเทศบพัฒนาประเทศบจเศบจริญก็เพราะมีคนคือพวกแก่เนี่ยแหละยู่นะพันโทเอ้ยนะแห้งพวกแก่าพยายามปิดหูปิดตาพยายามให้พวกเขาปากเบ้านะประเทศจะแห้งถอยหลังไปนะจะบ่ปไปหน้า กลุมทุกคนทุกแห่งมีเบิรนะถ้าผู้ใดอองมาเว้าแล้วคลิปวิดีโอมาเผยแพร่จับเขานะบาดสนานะประเทศลาวมีแต่พวกเงืกเงืกเป็นสิรละบอนะถ้าเกิดมีคนสลาดน้อยนึงกะยุบได้นะอุ้มหายเขาสิแหละนะซึ่ง กรณีของเจมเนี่นะกระมู่เรลาทําอิดเรากาทึกจับไปพร้อมูม่เหล่าแมนปะแต่ว่ามู่เรล่าหันทึกป้อยออกมาแล้วเนาะนะแต่ว่าส่วนของเจมนี่เราเขาบอป้อยแนะล้วเรากะบ่ให้ประกันตัวอีกนะซึ่งเมียเราก็ท้องแก่แล้วเมียของเท่าเจมสนะ์นะนะใกล้สิเกิดแล้วนะใกล้สิหอดเดือนคลองแล้วนะเจกาผู้เป็นสามีแล้วเป็นฝวนกระทึกมาจับไปนะซึ่งกระ่บแมนมาเรื่องสิวะใหญ่ตัวอีกจ้ เพียงต่ว่าหนนหนทางนะซึ่งมีหลายคนเขาไปคอมเมนต์บอกโอ้ยเจ้าลองเฮ็ดทางนี้แปลงทางทางนี้ให้แน่ท่าน,นั้นหนึ่งเนี่ยมันไม่แม้จิเรื่องจินไจ่โต๊พวกกงกินบ้านกินเมืองเต็มประเทศอยู่เป็นอย่างคือบบไปจัดการเรื่องพวกนี้บ่มีปัญญาแมนบอกประเทศเรานะ่ะติดอันดับต้นต้นเดยพวกโซลาดปังหลวงคือบบไปเฮ็ดเรื่องพวกนี้ไปจับไงยนงะ คนขายยุกข,ขายายาอยู่ในประเทศนั้นติมไปนะขี้รักกันแยะะ่ก็ติมไปนี่ไปให้คําสร้างเรื่องพวกนี้นะมันจะมีประโยชน์ต่อประเทศแก้ปัญหามองไปเหตุมันไม่ได้แก้ปัญหามองต้นเหตุย,ย,ย,ย่านย่านเนี่ยอันแค่เขาเฮ็ดคลิปออกมาเกี่ยวกับถนนหนทางย่านอย่างก่อนอันที่จริงเบื้องความจริงมันช่วยเจ้าได้หัน ราะว่าตำรวจคือเจ้าบุกขี่หลกรถที่นะเจ้าก็ต้องขี้รถง่ายแม่หรอกเวเดเบียกเห็นงานแถวนั่นเจ้าก็ได้ถ้าเกิดว่าคลิปของเราดังขึ้นมาถนนหนทางเข่ามาซ่อมแปลงให้เจ้าก็ได้ไปมาสะดวกคนอื่นกับไปมาสะดวกนะบอกว่าแต่เจ้าและคนอื่นคือกันนะจึงยังเฮดแต่เรื่องเงอเงะกันเม่นะนะรถเจ้ากับเพยไว้อีกนะพราะเจ้าก็ต้องหว้วมไส้ถนนหนทางนั่นคือกันนะ เราเหตุท่านถือว่าเราก็ซ้อยเจ้าไปหลายเตอนะคนที่ซื่อดีเจฟาร์มอหรือว่าดีเจเจ๋เนี่ยนะเราก็สรอยเรื่องอยู่ในประเทศกะไรแต่ว่าเขาบ่นับหรอกเต้ออยู่ประเทศเราน่พิษเท่าเดียวเนี่ก็คือพิษไปเลยนะเขาบ่นนับจิ้ึกจะพิษจะสลากซ้ำใดก็ต้องแกงโง่ไวห้หนึ่งคือเขา่าลหลนึ่งวงนึ่งต้องออกเป็นสามถ้านึ่งวงนึ่งออกเป็นสองคนจะติดคุกเอาได้ เฮเห็นอย่างออกมาขนาดนะนะข้าดังอึกระทึกหนึ่งนองอึกจะพึกตะพูไปสินะนะให้ให้เราประกันโตล้วก็ให้เราออกมาซาเนาะเพราะว่าเมียเราก็เดือนคลองอยู่รเราโบเมนเฮ็ดพิดกฎหมายให้แหงเราวบเมนคดีฆ่าคนตายนะเราโบเม่นคดีที่ไปป้นจี้าห้ารทองนะบบเมนคดีที่โกงกินบ้านกินเมืองนะโบเม่นคดีที่ฆ่ายาเสพติดเด้อนะ เฮ็ดได้มันทึกต้องแน่ประเทศลาวหะนะย่ำใดก็ย่าให้เขาเบ้าไหลเบ้าตามหลังข้าพระเจ้าว่าสมเสยสมเสยหนะันอายซาดอื่นเขาไปหอดไฟแล้วนะซาดอื่นเขาบ่าได้ไปโฟกัสได้ว่าเรื่องแทนนี่ที่ต้องไปจับติดขุกแล้วต้องติดเนื่องปีหปีแลว้วบ่ให้ประกันตนะัวหันไปหอดไส่เขาหัวควรไปหอดนั่นอายไปหอดนั่นอีกนะเจ้านั่นยดกระย่นนะ เฮ็ดให้มันสมเกียติสมศรีแน่ไปจับคนผู้ใดผู้หนึ่งมาไปจับคดีง่ายๆผู้หนานะพุ่นอย่างเส้นนี่คนโกงอยู่ในประเทศหันหรือบอ่อนี่จับพ่อค่าใหญ่าลายง่ายๆลดในประเทศน,นะนะหรือบอ่ก็ลงไปซ่อยนี่เพราะแม่ปรชะสะสนอยู่ในประเทศเขาได้รับคมเดินห้อนจากการที่ชาติอื่นเขามาสัมปทานจากการที่สกอเซีย ที่เรียนให้บหเห็นสบไปจับไปจัดการเรื่องพวกนี้นะประชาชนทั้งประเทศเขาจะแห่กันสมเสยเจ้าแห่กันย่องยอเจ้าแทนที่เจ้าจะไปเห็นเรื่องอันนี่โปออนี่เง,ง่นเงื้อเงืเนาะถ้าจะเฮ็ดนานะถ้าเกิดว่าพวกเจ้าคิดว่าเราเฮ็ดผิดแท่นะพวกเจ้าก็ต้องตักเตือนเราเลต้องตักเตือนเออนี่เจ้าเฮ็ดแบบนี้มันพิดเนาะก็ปั๊บไม่แล้วไปห้าล้านสิบล้านเว้าไปนะ ตักเตือนเราแล้วบอกเราว่าอย่าซูเฮตอีกนะบอกเราก็ไปบอกเราไปว่าจากันนะเนีให้เขางองงองรรย่องยอสมเสยเพราะว่า้ะเกิดว่าเจ้าไปตักเตือนเราเทื่อนหนึ่งจะป่วยเราออกมาเราก็พูดล้วลว่าเราเฮตพิดเราผสมควรเฮตแล้วก็บกัวเฮตนะเพราะเราก็ยู่ในนั่นแหละลูกเมียรเราก็ยู่ในนั่นห้านข้าของเราก็อยู่นั่นแล้วก็ซีบเฮตอีกนะแล้วก็ซีเฮตคลิปเป็นแนวอื่นพุ่น มังแน่บนนอนเราอาจจะเหตุคลิปย่องยองสมเซยพวกเจ้าจกักเป็นไปได้ไดนะเดีย๋ยวสุมีแนวคิดหลายอันเหตุอย่างน้อยหนึ่งเบ้าความจีมากับปั้นป้วน,น,นสร้างเรื่องสร้างกรนะแสเรื่องของพวกนี้นะสมองคนพวกนี้ที่คิดได้พวกที่จบก่อใกล้ก่อไข่ได้นะถ้าคนจบสูงเลยเขาสลาดเนี่ยเขาจะบกคิดเรื่องพวกนี้ว่าเป็นเรื่องที่แย่โตกนะแต่เขากลับว่าเห็นดีได้ เขาเห็นงามพม้อมถ้าข้าควรจะลาดนะเพราะว่าอย่างนี้มันเป็นการช่้ยออกไอเดียในการแบ่งถนนหนทางในการ่อมถนนหนทางบระเทศจังไดถนนหนทางเส้นนี้จะมันสะอาดงามตามันเจนให้มันสะดวกสบายนะคนสลากเขาจะคิดไปแบบนั้นนะเอพวกจบกโก้ไ่ก็ไข่เขาจะคิดไปแบบนี้แหละนะปันปุ่นนะปัญหาหลักที่รัฐบาลนี้บุเคยแก้ทึกจุด แกจะมองไปเหตดเป้าความจริงออกมาในเฝ้าเล่นไปจับเลิกสนิสัยพวกนี่นะพอซาดื่นทุกมื้อนี่เขายุกอินเทอร์เน็ตโลกมันไปไวแห้งพวก,กวเจ้าเฮ็ดอกมาลายปันใดนะแห้งเขาโมกวนพวกแกหลายปันนะั้นเพราะว่าเขาเฮ็ดคือคนงึกนะ่ะให้ซาดื่นเขาอ่อนโซนพวกเจ้าหลายนะยำแต่ก็จะได้คำโยงโยกับซมเสยนะอายบ้านอื่นเมืองเขาแน่เด้อ